แม่
ไปไหนอีกอะเทียว
ไปไหนมาแล้วดินี่ ไปซื้อไข่เค็มมา
จะมาทำอะไร
ผมออกไข่แม่ออกหมู เฮีย ผมออกไข่แม่ออกหมู เฮีย
ทำอะไรกินอะไข่เค็มหมู
หมูผัดไข่เค็มไง
หมูผัดไข่เค็ม
ใช่แม่ออกหมูผมออกไข่เข้าใจไหม เอาไหม
ได้ได้ได้เออ
สามใบ แม่หมูสับผมไข่เค็ม
รำคาญ เออเออเออ
โอเคปะ โอเคไหม
เออเออโอเค
หมูไข่เค็มนะแม่โอเคไหม
เออโอเค
แกออกหมูสับผมออกไข่
กะเออบอกว่าโอเคโอเค
ได้นะได้นะ ใส่หอมด้วยนะ
ได้
ใส่หอมด้วยเอาเอาไปจัดการ
เอ อ หั่นไข่เค็มเลย ซอยต้นหอม ทุบกระเทียมเลย ใส่น้ำมันหน่อย เทียม หมูบด ใส่น้ำนิดหน่อย พริกเผา อันหอย ซีอิ๊วขาว ตาลทราย พริกไทยป่น ใส่ไข่เค็มเลย ต้นหอม เรียบร้อยแล้วครับ
แม่
เฮ้
เสร็จยังเนี่ย
มามาพอดีเลยเสร็จแล้ว
อู้ ไปเก็บถุงมะม่วงให้แกเนี่ย
โอ้โหดีมาก
อืม หมูสับผัดไข่เค็ม อืม โคตรมันนะแม่ อืม
เออไปไปนั่งกินวันนี้ไม่ขออะไรแล้วมาทำงานให้อ่ะไปเถอะ
เหลืออีกถุงเหลืออีกถุงที่สวนไปเอาด้วย
นั่งกินได้ โอ้โหแล้วทำไมไม่เอามาล่ะเทียวโอ้ย